นี่นะคะ ทุกคนตลาดเชียงตุงนี่คือกว้างมากนะเองนะคะน้องมนเดินมาตั้งไกลแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ดูเขาขายปลาตัวเล็กๆมากนะคะอ่ะเรามาอุดหนุนน้องสาวคนสวยแป๊บนึงชื่ออะไรเอ่ย หมูเงิน หมูเงินเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะน้องเขาอ่ะ น้องเขาขายอะไรเนี่ยดูหน่อย อันนี้เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ ข้าวซอยอ่ะสวัสดีค่ะน้องหมูเงินขอทักทายเป็นทางการ <laughs> เอาเจอผู้ร่วมทางอีกคนหนึ่งนะสวัสดีค่ะหมูเงิน อ่าอันนี้พูดภาษาไทยได้ด้วยใช่ไหมเคยไปไทยเหรอ
ดูหนังแล้วก็พูดได้เอง
อ๋อเหรออุ้ยเก่งจังเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวน้องจะพาทัวร์ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในเชียงตุงนะคะทุกคน อ่าตอนนี้นะคะทุกคนน้องมนก็ได้มาถึงห้องพักแล้วนะก็คือ <laughs> จะมาเที่ยวเชียงตุงไว้สักเอ่อวันสองวันนะคะทุกคนไปเที่ยวก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อนะคะ อืมรู้สึกว่ามาเชียงตุง <laughs> นี่เลยนะคะทุกคนหนาวมากเลยอ๋อหนาวหนาวหนาว น้องมนมาถึงตรงเอ่อตอนนี้ พักผ่อนไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางท่องเที่ยว ทั่วเชียงตุงเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงตรงไหนตรงไหนบ้าง <laughs> นะคะทุกคนพักผ่อนแล้วนะคะพรุ่งนี้ติดตามชมการเดินทางของน้องมนต์ด้วยนะคะ น้องมนต์ก็พักใกล้ๆตลาดสดนะคะทุกคนพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เที่ยวตลาดสดกันนะคะเนี่ย โอ้ตลาดสดอยู่ข้างล่างนี่ นะคะ ตอนนี้ปิดแล้ว ต้องไปเที่ยวพรุ่งนี้เช้านะคะตลาดสด เชียงตุงค่ะ สวัสดียามเช้านะคะทุกคนตอนนี้เวลาแปดนาฬิกานะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดสดกันนะคะทุกคนเนี่ยในตลาดก็มีคนเต็ม อ๋อเยอะมากแล้วนะเนี่ยเนี่ยคนแน่นเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเที่ยวข้างล่างนะคะว่าเป็นไงบ้าง เชียงตุงครั้งแรกน้องมน ก็คือน้องมนมาคนเดียวนะคะทุกคนก็เลยเนี่ยแหละนะคะ จะไปเที่ยวก็ไม่รู้ไม่มีใครถือกล้องให้น้องมนก็ต้องถือเองนะคะทุกคนก็จะได้เห็นน้องมนบ้างไม่ได้เห็นบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปเที่ยวในตลาดสดข้างล่างนะคะทุกคนไปหาของกินก่อนเนาะหิวหิว <laughs> อ่ะลงไปเลยนะคะทุกคนเราไปแล้ว เริ่มจะมาเดินตลาดสดนะคะทุกคนไปหาของกินก่อนคือหิวมากนะคะในตอนนี้เออ มีคนเยอะมากเลย ออกมาข้างนอกก็นี่เลยนะคะ ทุกคนคึกคักมากนะคะ คนก็เยอะเยอะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตลาดสดนะคะ คือน้องมนพักใกล้ๆตลาดสดนะคะ ทุกคนก็เดินมาเนี่ยออกออกจากโรงแรมมาก็ถึงเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดเชียงตุงค่ะ ทุกคนในยามเช้าๆนั่นเองนะคะ มาดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างเนาะ <coughs> เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยยามเช้าๆว้าว เรา มาถึงทางนี้เนี่ยเขาขายปลาเยอะเลยอ่ะ อ่า ปลาน้ำน่ะเนาะ ดูปลานะคะทุกคนเยอะเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปลาดุก อ่าเดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันต่อไปนะคะ ทุกคนไปหาอะไรกินนะ ดูปลาดุกนะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ อู้ อันนี้ปลานิล โอ้ มีปลาไหลด้วยอ่ะ อ่าเต็มเลยนะคะ ทุกคนดูสิ อืมเขามาขายอะไรเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราเดินเที่ยวก่อน อันนี้ก็จะเป็นผักสดแล้วนะคะ ทุกคน เออ ดูผักรวมน่ากินมากเลยอ่ะ ทุกคนตลาดเชียงตุงนี่คือกว้างมากนะเองนะคะน้องมนเดินมาตั้งไกลแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ดูเขาขายปลาตัวเล็กๆเนี่ยนะคะฮะ เดินมาดูเขาขายปลากันเต็มเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็กับข้าวนี่ ผักผักผัก เดี๋ยวเดินเที่ยวกันต่อนะคะ ทุกคน ไปหาของกินไม่รู้จะกินอะไรอ่ะเพราะว่าของกินมันเยอะมากเลยนะคะ ดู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  อันไหนปลาทางไหน ปลาไหลอ่ะทุกคนปลาไหลที่ขาย ขายอยู่ สามเหง สามสามพันนะทุกคน เออ ฮะ ดู <laughs> เออปลาเต็มเลยอ่ะ อ่ะ ปลานิลส่วนมากจะเป็นปลานิลนะคะ ทุกคนที่เขาขายกันทางนี้นะคะปลานิลเยอะมากๆนั่นเองนะคะ หาหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนมาร่วมทางหาเพื่อนมาร่วมทางไม่ได้นะคะ วันนี้ <laughs> เออเลยต้องเดินอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ ทุกคนดูผัก ผักตามดอยนะคะ ที่เขาเอามาขายกันเยอะมากเลยเนี่ย หืม ฝั่งนี้เขาก็จะขายเป็นถั่วพูข้าวซอยนะคะ ทุกคนเนี่ยถั่วพูนะข้าวซอยอะไรเงี้ย ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะคะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่เยอะนะเนี่ย เนี่ย เดินเที่ยวกันต่อไปนะคะทุกคนนี่น้องๆเขามาเดินตลาดกันเต็มเลย ดูเขามุงอะไรกัน มุงพริกเหรออ๋อ เห็นเขามุงกันเต็มเลยนึกว่าซื้ออะไรซื้อพริกนะคะทุกคน โอ้ นู่นถึงทางนู้นโอ้ยคนคึกคักมากเลยตลาดก็กว้างมากไม่รู้จะเดินทางไหนก่อนนะคะทุกคนเราเดินข้างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวชนเผ่านะคะทุกคนเนี่ย ชนเผ่าร้อยเขาบอกชนเผ่าร้อย <laughs> เอา ดู น่ากินมากเลยนะ โอ้อยากกินผักฮี อ๋อผัก
อันเฮียงแต่
ดูดูป้าเขามาขายของ คืออะไรอ่ะเป็นสัง
อ๋อทนนาว
โถนาวน้ำพริกโถนาวอ่ะ
เออ
ขายจอกอะหือ
เออมันได้จอกเฮียงแต่
จอกหนึ่งเหง
เออ
อืม ดูน่ากินอยู่นะเนี่ยทุกคน
มาเนอเออ มันได้แก่เออ กินก็เขาก็ได้
หนึ่งเหง
เออ
ดูน่ากินดีอ่ะ อ่ะ เดินเที่ยวกันต่อไปนะคะทุกคนคนเยอะมากเลยเนี่ยไม่รู้จะเดินทางไหน ว้าว ยามเช้าๆคือคึกคักสุดๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยเดินแทบจะไม่มีทางเดินแล้ว เราจะกินอะไรดีเนี่ย เดินเพลินเลยนะคะทุกคนหาของกิน
ยาวคนละ
อืม หมักขี้หนู มะขามป้อมดู ใหญ่มากเลยอ่ะ ขายหือ ขายหือดูนก ตัวเล็กๆเองน่ารักมากเลยนะ
ฮัลโหลสาวเราทำเสร็จรู้นั่น
โอ้ขอขายลอดคิวดูทุกคน เอาไปทำผักกาดดองน่าจะอร่อยมากเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ ตัวด้วง อ่ะเดินเที่ยวกันต่อไปนะคะ เออดูเขาขายก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ให้ชักน้ำดีนะ
ข้าวซอยไทยใหญ่นะคะทุกคนเนี่ยเขาทำเองอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะเขาทำเองอันนี้เขาเขาแรง จะพูดอุ่น โอ้ น่ากินน่ากินอันไหนก็น่ากินน่ากินนะคะทุกคน อันนี้น้ำมนต์เข้ามาข้างในนะคะทุกคนเออก็จะมีขายเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะ อ่ะดู โอ้โซนนี้คนเยอะเยอะที่สุดแล้วนะคะทุกคน โซนขายเสื้อผ้าเนี่ย เดินเที่ยวกัน อันนี้เขาขายอะไรอ่ะ อ่าดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ข้าวปุ๊กข้าวปุ๊กนะทุกคนอันนี้คือข้าวปุ๊กนะเนี่ย อ่า ข้าวปุ๊กข้าวตำงาอะไรอย่างนี้ อ่านะคะทุกคน ว้าคนเยอะมากเลย เดินไปทางไหนแทบจะไม่มีทางเดินแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ผลไม้อ่ะ อืม กันถือนั่น
เอ่อในโรงสองหมื่น
สองหมื่น เนี่ยทุกคนสองหมื่นบาท สองหมื่นจัดนะ น่ากินมากเลยนะ
แต่ทางสามหมื่น
ลูกใหญ่มากเลยนะ
กินข้าวหลามมานะ
ไปค่ะ โอ้เห็น ทางไหนก็มีแต่สตรอเบอรี่นะคะทุกคนเนี่ยองุ่นแบบเหมือนองุ่นสดเลยอ่ะ ขายอยู่
เอาหมูอ่ะ อ๋อลูกหนึ่ง
โลหนึ่งหมื่นสี่อันไหนรู้
แม่นึกกิโลนะ
สองหมื่นห้า อันนี้สตรอเบอรี่นะคะทุกคนสองหมื่นห้า โอ้เนี่ยน่ากินมากเลยเนี่ย คือเราต้องเดินทางไกลอะเนาะกิน ไม่หมดอ่ะเดี๋ยว
สองหมื่น
สองหมื่นไรวะ
สองหมื่นนะ
<laughs>
มันเลยมันเลยค่ะมามันเลย
อ่ะ
มันเลยเนาะ
อ่ะเอาอะไรวะนั้น
เธอเลือกที่ไหน
นี่เรามาเลือกสตรอเบอรี่นะคะทุกคนก็ไม่รู้จะซื้ออะไรไปกินนะเนาะ โลละสองหมื่นก็เอาสองหมื่นนะคะ เดี๋ยวลองให้เขาชั่งก่อนว่าได้ยัง
อะไรแค่ละ
เอาให้เขาดูก่อนนะคะ
หาแค่ละ
ให้เขาชั่งก่อนว่าได้ถึงยังอ่ะ
ปังมากสับอ่ะ ยาไหม
ตกลง อ่าขาดอีกลูกหนึ่งอ่าเอาใหญ่ๆนี่แล้วกัน เนี่ยเขาช่างมีตาช่างน่ารักน่ารักงี้ด้วยนะเนี่ยไหนดูดิดูดิมันเป็นยังไงอ่ะ อันนี้คือหนึ่งกิโลนะคะทุกคนโอ้ ตาช่างน่ารักดีอ่ะ อ่าสองหมื่นเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่า
我从来说咱们是
เนี่ยเขาบอกว่าห้าห้าพันห้าพัน ดู คือเราซื้อผลไม้เยอะแล้วเดี๋ยวมันกินไม่หมด
No
อ่า
啊，还是这好吃呢，这不，
นะ
มาขาว่า
อ่ะ
那那那
อ่ะเดินเที่ยวกัน โซนเสื้อผ้าอะไรเขามาขายผลไม้กันเยอะเลยนะคะทุกคนก็คือเขาเดินขายกันเนาะ อ่ะ อ่ะดูเขาขายมะม่วงยำนะคะทุกคนน่ากินมากเลยเนี่ย ดูเขายำทางนู้นอ่ะ ขอถ่ายแป๊บนึงนะ
มามามา
ดูเขายำกันเนี่ยน่ากินมากเลยเนี่ย ขายยังไงอ่ะ ถุงละคือหนึ่งเหง ถุงละหนึ่งพันจานนะคะทุกคน มีข้าวเส้นปลาทูด้วยนะ
ไปเล่าอะไรตะทองล่ะ
กระทองอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดินเที่ยวกันต่อ โอ้ข้าวหลาม ขายอยู่
อันนี้มาสามเฮงห้าวันนะ
อ่ะ สามเหงห้า
หมื่นสามมัด
อันไหนอ่ะ
เอาอันนี้หาเฮงแต่นั้นเขา
เอาอันนั้นหนึ่งมัด
อะไรมัดค่ะ
เอาหนึ่งมัด ดูเดินไปทางไหนมีแต่สตรอเบอรี่นะวันเนี้ย
มันอ้อยอ้อยเมาเนาะ ใครพวกเป็นไหนเนาะ
กาหือก้อนอ่ะ
ใช่ค่ะหาเฮง
อ่าเห็น
อันอ้อยก็หวานนะเนาะ
อ่า โอเค เนี่ยมาดูตรงนี้เขาขายอะไรอันนี้เป็นสังแน่
น้ำหนังอ่ะน้องเขาจ้างน้ำหนังอันนี้หวานเออ
น้ำหนัง ข้าวเกรียบไหม
อันนี้เขาจ้างนี่โคน้ำมันอันนี้ก็น้ำพักซ้อมนี่หวานอร่อย
อ๋อ อ๋อ
เออน้ำหนัง
โลเอาก็โคทางก้ามมา
อ๋อนี่โคนี่โคกินซ้อมเขานี่หวานเออน้องสงเขิงเชียงมาแล้วนี่เหอะ
อ๋อ ทรงเครื่องเอา
เออนี่นี่
ข้าวเกรียบทุกคนข้าวเกรียบทรงเครื่องน่ะ
เออนี่ล้ำเออนี่เอาก่อน
ดัวละมันดัวอะไรหมอ
น่ากินนะเนี่ย
เอาวะ
แต่เอาอันนั้นเป็นหมักหางนั่น
หมังมวยว่ะ
มังโมยอ่ะเนาะหวานอ่ะ
หมักมวยเป็นกินอ่ะ
ขายลูก
กินไหนมันเออ จิ้มเตอร์
เอาหมักมวยอ่ะ
ยอมเหอะเอาวะ
จิ้มเตอร์
เออ
น้อง
ยังไม่เคยกินแต่ว่าดูเหมือนจะน่ากินอ๋ออ๋ออ๋อว่าตัวอินเนาะ
น้องจิ้มตัวละเนี่ยหวานเออนี่ เออ
อ่ะเรามาอุดหนุนน้องสาวคนสวยแป๊บนึงชื่ออะไรเอ่ย หมูเงินหมูเงินเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะน้องเขาอ่ะ น้องเขาขายอะไรเนี่ยดูหน่อย อันนี้เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้าวสวย
ข้าวซอย อืม ขายมัดเท่าไหร่
เอาหนึ่งพันจาน
หนึ่งพันจานเหรอ เอาเอาสี่ถุงก็ได้ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
อ๋อ
เป็นขิงส้มขิงส้ม
ขิงส้ม ไม่เคยกินอ่ะ ดูน้องเขามาขายของนะ น้องมาขายทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเหรอ สวัสดีค่ะน้องหมูเงินขอทักทายเป็นทางการ <laughs> เอาเจอผู้ร่วมทางอีกคนหนึ่งนะสวัสดีค่ะหมูเงิน อ่าอันนี้พูดภาษาไทยได้ด้วยใช่ไหมเคยไปไทยเหรอ
ไม่เคยดูหนังแล้วก็พูดได้เอง
อ๋อเหรออุ้ยเก่งจังเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวน้องจะพาทัวร์ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในเชียงตุงนะคะทุกคนโชคดีมากที่มาเจอเขาอ่ะโอ้ปกติเมื่อวานเมื่อวานว่าจะไปกับวินแล้วทีนี้กลัว <laughs> ไม่ไว้ใจนะคะทุกคนก็ไปกับน้องสาวคนสวยเนี่ยแหละน่าจะดีหน่อยนะคะทุกคนก็จะได้วางใจหน่อยเดี๋ยวเราก็จะ
พี่ต้องใส่เสื้อแขนหนาวเสื้อกันหนาวด้วยนะที่นั่นมันหนาว
เหรอ หนาวมากเลยเหรอ
หนาว
โอ้ยดูดูชิวๆนั่นเนี่ย <laughs> อ่าได้
มันมันมันโคตรหนาวเลยอ่ะ
อ่ะเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาพาไปเที่ยวนะคะทุกคนเอาเป็นว่าเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะเพราะว่าหนาวมากเออ นะ น้อง อ่ะ เราก็มาเที่ยวตลาดเชียงตุงนะคะทุกคนอย่างที่เห็นนะคะก็คือคนเยอะมากแน่นมากนั่นเองนะคะทุกคนเยอะสุดๆเลย โอ้อันนี้คือทางคนเสื้อผ้านะคะทุกคนเราก็มาเจอเนี่ยของกินของเขาเนี่ยคืออะไรอ่ะ
เอานมปาด
ขนมปาด
เข้ากับน้ำอ้อยพี่
อ๋อ ข้าวกับน้ำอ้อยเหรอ
ใช่ค่ะ
ข้าวกับน้ำอ้อย
อ๋อน่ากินมากเลยเนาะ กินไหม
ไม่กิน
กินเหรอเนี่ยเราก็ซื้อ ก็คือถามถามแล้วก็มันน่ากินแล้วก็ซื้อไปเยอะๆแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวตัวเองกินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็กินไม่หมด
เออนั่นแหละส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะเห็นแล้วมันน่ากินกินแล้วก็กินไม่หมด ผลไม้ก็เยอะมากเลยรู้สึกว่าผลไม้วันนี้นะคะทุกคนถูกมากเลยนะคะแล้วก็น่ากินด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันต่อ เอาอะไรอ่ะหนอนรถด่วนเยอะมากเลยนะเนี่ย ไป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 
เจ๊ว่า
ว้าวปลาตัวใหญ่มากเลยเนี่ยปลาหางค่ะน่ะบนห้องปลาหาง ฮะ
ปลาโหลง
ปลาโหลง ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้อาแต่แม็กเมื่ออยู่ละนาย <laughs> ดูปลาใหญ่มากเลยอ่ะจะไปบ้านน้องหมูเงินนะคะก็มาถึงก็ <laughs> เที่ยวบ้านเขาไปเรื่อยนะคะก็เดี๋ยวตามน้องเขาไปนะคะทุกคนวันนี้น้องเขาจะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวนั่นเองนะคะในรอบๆเชียงตุงนั่นเองนะคะทุกคน เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบ้านน้องเหลาเงินใช่ไหมหมูเงิน <laughs> อ่า ไปบ้านน้องหมูเงินก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะไปเที่ยวกันสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั่นเองนะคะในวันนี้นั่นเองทุกคน อ๋อ มาซึ้งค่าปอน้องหมูเงินอ่ะนะ <laughs> เออเลี้ยงเป็ดเหรอ่ะเลี้ยงเป็ดเหรเนาะ
อืมนี่นี่ตัวตัวสองตัวสามตัว
อืม ดู อ้าวเลี้ยงเป็ดด้วยเลี้ยงไก่ด้วยเนี่ย ปอเฮ็ดสวนน่ะ
เอออืมยาเย็น
อืม อ๋อ มีไก่เหรอ่ะ ตัวอินเนาะ ดูน้องเขาเลี้ยงไก่ด้วยทุกคน เออเขามีการเลี้ยงไก่ด้วยเนี่ย ลูกไก่อะลูกไก่กำลังออกนะ ดูดิ จิบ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  อืม อ่าทุกคนตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางนะคะแต่ว่ามันมีดินสไลด์นะคะทุกคนดินสไลด์ลงมาแล้วทีนี้เขาปิดทางอ่ะนะคะทุกคนไปไม่ได้เขาว่า สองคนหมูเงินนะคะทุกคนเราก็ได้ขึ้นมาถึงที่ดอยหมวยนะคะทุกคนอันนี้คือมันก็สั่นแล้วนะถ่ายขึ้นมาถึงแล้วเราต้องมากินข้าวแป๊บนึงคือยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าแหละ